สวัสดีครับ วันนี้นะครับสอนทำครบตีผึ้งนะครับ ใบสาบเสือนะครับที่ไปตัดมานะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ใบตองนะครับ ใบตองแห้งนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นฤดูฝนหน่อยนะครับ ไม่มี วัสดุนะครับ มาทำครบตีผึ้งนะครับ แล้วก็เอามาทาบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เอา ใบไม้แห้งนะครับ เอาไว้ข้างในนะครับ แล้วก็เอาใบไม้สดนะครับ อ้อมไว้นะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกพูด ไม่คักไม่ สะดวกเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ขออภัยนะครับ นี่นะครับทำแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาเชือกแป๊บนะครับ เอาเชือกมามัดนะครับ หรือจะเอาเถาวัลย์มามัดก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ มานะครับ เอาเชือกมาแล้วนะครับ เอาเถาวัลย์มัดก็ได้นะครับ ถ้ามีเถาวัลย์นะครับ กรรไกรก็ไม่เข้า ไม่คมเท่าไหร่หรอกกรรไกร นี่นะครับ มัดแน่นๆนะครับ ตรงปลายจับมันนะครับ อันนี้ใช้ใบสาบเสือนะครับใช้ใบสาบเสือแล้วก็ใบตองนะครับใบตอง เอาใบสาบเสือหุ้มใบตองไว้นะครับ ให้มันเป็นควันนะครับถ้าเป็นไฟนะครับผึ้งไม่กลัวนะครับมันจะตอดเอาเลยนะครับ ผึ้งไม่กลัวไฟนะครับ กลัวแต่ควันนะครับเพราะว่าสัญชาตญาณผึ้งนะครับกลัวไฟป่านะครับแต่ก็มันไม่กลัวไฟป่าหรอกมันกลัวควันป่ามากกว่านะครับ ไฟป่ากับควันป่า ควันมันก็เกิดมาจากไฟนั่นแหละนะครับก็อ่ะเอาง่ายๆเนาะควันป่าก็ได้นะนะครับ ไฟป่าควันป่านั่นแหละนะครับ พูดยากเหลือเกินนะครับ นี่นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ลองนะครับอีกครั้ง ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ตัดสินใจก็ตัดสินใจ กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ตะกี้ผมเรียกว่ากระลิงนะครับ ผมก็ไปฝึกพูดไทยมานะครับเพราะว่าพูดแต่ไทยกระโดนนะครับ พี่น้องอาจสีหูนะครับว่าไทยกระโดนขึ้นอย่าง นะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับครบเรานะครับ อ่ะนะ ทีนี้นะครับ เราก็มาตัดแต่งนะครับ นี่ ตัดแต่ง มันงามๆนะครับไม่ได้ทำขายนะเนี่ย ขายก็ไม่มีใครซื้อหรอกทำง่ายๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ดีอยู่นะครับ ทำมาหากินเองนะครับ เอามือนี่แหละปัดนะครับ ยังไงก็ไปล้างอยู่ดีนะครับ นี่นะครับครบนะครับ ไม่รู้ว่ามุมกล้องเห็นครบผมไหมนะครับ ไม่ได้มุมมุมกล้องนะครับ ตั้งกล้องไว้สูงมากนะครับโคตรสูงเลย มองไม่เห็นมุมกล้องมองไม่เห็นตัวเอง นะครับ ก็ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามนะครับไก่อาจจะขันหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเนาะไม่ได้อยู่น้ำป่าน้ำดงน้ำเขานะครับน้ำป่าน้ำดง พูดแล้วยังพูดยังไม่ขาดคำเลยไม่ใช่ในป่าในเขาในดงนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในป่าในเขาในดงก็จะมีเสียงนกนะครับก็ เสียงธรรมชาติเนาะนะครับ ครับก็เป็นยังไงครับก็ครบตีผึ้ง นะครับตีผึ้งหลวงนะครับเอาไปตีอะไรก็ได้นะครับแต่อย่าไปฟาดหัวเพื่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็หยอกเล่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ติดตามและกด ไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กระดิ่งนะครับไม่ใช่กระลิงนะครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูการจุดคบกันนะครับ การเดินป่านะครับ สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับกับอันนี้นะครับ แต่นะครับ การเดินป่านะครับ เราต้องมีสิ่งนี้นะครับก็คือนะครับยาหมอง ยาดมนะครับดมก็ได้นะครับยาหมองนี่นะครับก็คือกัน ตอนผึ้งมิ่มตอดหรือแตนต่อตอดอะไรก็ช่างที่มันตอดเราเราก็สามารถเอาตัวนี้ทาได้นะครับ ไม่ได้สนับสนุนนะครับหรือไม่ได้มาขายยาขายอะไรนะครับแล้วก็ไฟแช็กนะครับก็ เราต้องมีนะครับเราต้องพกพานะครับอย่างน้อยๆนะครับต้องเตรียมไว้สองอันนะครับแล้วก็มีดนะครับการเดินป่าแต่ไม่อยากเอามาให้ดูนะครับ หลักเกณฑ์ซุมซนอะไรมันเยอะนะครับ มา พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจุดกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมกล้องก่อน อ่ามุมกล้องผ่านอยู่นะครับเห็นกรรไกรนะครับ เห็นกรรไกรด้วย เห็นยาด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวการจุดนะครับ ให้เรานะครับจุดเลยนะครับ ลมมานะครับช่วงนี้ก็ เริ่มหนาวแล้วนะครับ บ้านผมเริ่มหนาวแล้วนะครับ ลมแรงมากนะครับ เห็นไหมครับมันจะทีนี้นะครับเราจุดแล้วนะครับให้เราตั้งไว้นะครับอย่าอย่าไปโด่งขึ้นแบบนี้นะครับตั้งไว้แบบนี้นะครับ มันจะควันขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ไฟก็ลุกแรงมากนะครับก็ระวังนะครับเห็นไหม การตีผึ้งหลวงนะครับเขาจึงเอาใบอันนี้หวบนะครับ ถ้าจะเอาใบไม้แบบแห้งๆไปใส่เลยนะครับมันจะไหม้นะครับจะไหม้ป่าไหม้บ้านไหม้อะไรได้นะครับนี่ครับควันเยอะมากนะครับควันขโมงเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่แหละนะครับ การตีผึ้งมิ่มนะครับการตีผึ้งเราต้องทำครบนะครับ ทำครบอะไรก็ได้นะครับขอให้มันเกิดควันนะครับแต่ขออย่าให้มันเกิดไฟป่านะครับ แบบนี้เนี่ยก็ถูกวิธีอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ รับชมเนี่ยก็อาจจะพูดไม่ชัดนะ นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับก็นี่อย่าลืมนะครับไฟแช็ก นะครับ ยามองนะครับยามองนะครับ แล้วก็มีดนะครับ มีด นี่มีดนะครับ ให้ดูไม่คักหรอกมีดนะครับ หลักเกณฑ์ซุมซนอะไรมันเยอะนะครับ การ ละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนอะไรมันเยอะนะครับไม่อยากเอามาโซเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็เป็นยังไงนะครับบ้างนะครับใบสาบเสือนะครับก็สามารถกัน พิษ ต่อแตนผึ้งมิ่มได้นะครับถ้าเรานะครับ เอาใบมันนะครับ ไม่ใช่ใบมันสับปะหลังนะครับ เอาใบสาบเสือเนี่ยนะครับ มาขยุ่มขยุ่มใส่น้ำนะครับหรือเอามาตำนะครับแล้วก็เอาใบนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเอาไปจุ่มเอาไปแตะนะครับค้างไว้สองนาทีนะครับสัก วันหนึ่งก็ได้นะครับถ้ารอได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำวันหนึ่งนะครับอันนี้พูดเล่นนะครับ <laughs> ก็ได้นะครับ มันจะกันได้นะครับกันพิษได้นะครับพิษจะออกนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ เหลือแต่ อะไรล่ะ ก็พูดดนแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ต้องกดไลค์ด้วยนะครับ เอออ่ะ ก็ต้องตัดสินใจด้วยนะครับ ครบนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่ดับนะครับ มันไม่ดับนะครับ แล้วก็เป่าไปด้วยนะครับ เห็นไหมไฟติดแล้วนี่นะครับแล้วก็ตั้งตั้งแบบนี้นะครับ ไฟนะครับมันจะลุกขึ้นแบบนี้นะครับมันจะตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ เอาขึ้นแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับไฟมันก็จะขึ้นนะครับนี่ตั้งขึ้นแบบนี้ไม่ได้ไฟมันก็จะขึ้นนะครับต้องตั้งลงนะครับ นี่นะครับ การตีผึ้งนะครับตอนเราเห็นผึ้งเราก็โด่งใส่แบบนี้นะครับต้องบังไว้ตรงหน้านะครับนี่ต้องบังไว้แบบนี้นะครับนี่บังไว้แบบนี้นะครับไม่ใช่จุใส่หน้าเราเลยไม่ใช่นะครับ นี่นะครับบังไว้แล้วก็เป่าไป ไอเป่าใส่ตัวเองนี่แหละลมมันมาทางผมครับขออภัย นะครับ ครับก็เป็นยังไงครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ มิตรรักและแฟนเพลงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะครับครบกันเลยครับ